น้องเจแปนโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรครับ
วิศวกร
วิศวกรวิศวกรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ สร้างบ้าน
สร้างบ้านเลยเหรอครับทำไมจึงอยากจะเป็นวิศวกรสร้างบ้านนะครับ
ผมจะสร้างบ้านคนที่ บ้านหลังเล็กที่คนพิการเขาไม่มีบ้านอยู่
อ๋อ
ผมจะสร้างให้เขา
โอ้จะสร้างบ้านให้คน ที่ไม่พิการที่ไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมลูก
พิการ ใช่แล้วก็บ้านหลังเล็กที่เขาไม่ยอมเก็บเงินผมจะสร้างให้เขา
โอ้สาธุขอให้ได้ สำเร็จและก็ได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นจริงๆอ๋อสงสารเขาเลยลูก อืม
ผมเห็นพิการน่ะเยอะมาก
อื
ผมก็เลยอยากทำให้บ้านให้เขาเขามีอยู่แค่
ม
แล้วเขาก็มีอยู่ต่อ
อืม
ชีวิตต่อไป
โอ
เขามีอาหารกินแล้วก็
้
มีน้ำกินมีข้าวกิน